คำทำนายของปีนักษัตริย์อื่นๆ เพื่อนๆสามารถรับชมได้โดยการกดลูกศรด้านขวามือของคำอธิบายใต้คลิปนี้ และเลือกคลิกลิงก์ปีนักษัตริย์ที่เพื่อนๆต้องการรับชมได้เลย ซึ่งทีมงานได้แนบลิงก์ไว้ให้ครบทั้ง สิบสอง นักษัตริย์เลยค่ะ คำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีมะเส็ง ประจำเดือนเก้าจีน ปีเถาะ ทำนายตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถนนชีวิตคุณเดือนนี้กลับพลิกผันตกต่ำลงอีกครั้ง จะมีแรงปะทะให้เกิดปัญหาอุปสรรค คุณจึงต้องตรวจสอบธุรกิจการงานให้ดี เพราะหากมีความผิดพลาดใดๆเกิดขึ้น คุณก็ไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ สิ่งสำคัญทุกกิจกรรมหากประสบความสำเร็จ ขอคุณอย่าเพิ่งหลงดีใจ เพราะอาจมีการพลิกผันจนถูกผู้อื่นหัวเราะเยาะในภายหลังได้ ดังนั้นสิ่งที่เป็นความสำเร็จหรือผลงานของตนเอง อย่างไรก็อย่าเพิ่งทรนงให้มากไป จะเป็นที่หมั่นไส้ของคนอื่น ความนอบน้อมถ่อมตนจะช่วยคุ้มครองตัวคุณให้พ้นเคราะห์ภัย เนื่องจากดวงการงานของคุณเดือนนี้แม้ตกที่นั่งสำเร็จ แต่จะพบคนอิจฉามากหน้า จึงควรทำงานแบบปิดทองหลังพระไว้จะปลอดภัย นอกจากนี้ก็ควรจริงจังในเรื่องการดูแลสัมพันธภาพกับบุคคลรอบข้างให้ดี และต้องคิดก่อนพูดเสมอ ดวงการเงินระยะนี้ยังมีรายรับไหลเข้าปกติ แต่การลงทุนภายนอก หรือลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่ ควรจะชะลอโครงการไว้ก่อน ไม่ควรเล่นการพนันเสี่ยงโชค หรือละโมบโลภมาก ดวงครอบครัวอบอุ่น ช่วงนี้มีการช่วยเหลือ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดี แต่ด้านความรักจะพบคู่แข่งแย่งความรัก ทั้งต้องระวังการหลงไหลทุ่มเทใจ คุณจึงต้องวางตัววางใจให้หนักแน่น ระวังความเห็นไม่ลงรอย จะเป็นสาเหตุของการมีปากเสียง ก่อรอยร้าวในชีวิตรัก สำหรับสุขภาพแข็งแรงดี แต่ในเรื่องญาติมิตรเพื่อนฝูง จะพบเพื่อนชอบชวนเที่ยวสถานที่อโคจร จึงขอให้คุณควรหลีกเลี่ยง และพึงระมัดระวังตัวไว้ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีมะเส็งในเดือนนี้กันค่ะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สอง วันที่หก วันที่สิบ วันที่สิบสี่ วันที่สิบแปด วันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบหก และวันที่สามสิบตุลาคม วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ห้า วันที่สิบเจ็ด และวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่แปด และวันที่ยี่สิบตุลาคม วันให้ร้าย ได้แก่ วันที่สิบเอ็ด และวันที่ยี่สิบสามตุลาคม